พี่เดียในฐานะที่เป็นโปรโมเตอร์ทั้งรายการ Muay Thai เจ็ดสีแล้วก็อมรินทร์ทีวีหลายๆช่องที่จัดอยู่
ครับ ครับครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสบคก็เริ่มปลดล็อกและให้กิจกรรมกิจการต่างๆเริ่มดำเนินการได้รวมถึงการจัดการแข่งขันมวย
ใช่ครับ ครับ
ทั้งฝั่งเกียรติเพชรแล้วก็พี่เดียเองมีแผนมีวิธีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างครับสำหรับรายการมวยที่กำลังจะกลับมาเร็วๆนี้ครับ
อ๋อ ก็คือตอนนี้เราก็เริ่มทำงานแล้วแหละก็คืออย่างที่ผมบอกครับเราก็เริ่มจากการให้ทางค่ายเลยติดต่อมาเลยว่า
ครับ
นักมวยของคุณที่ฉีดวัคซีนแล้วมีใครพร้อมต่อยบ้าง
ครับ
ก็ส่งมาเพียบเลยตอนนี้เราก็ตอนนี้เราก็มีหน้าที่ทำยังไงก็ได้ให้เขาได้ต่อย
แล้วมีไหมครับพี่เดียนักมวยที่แบบเอ้ยผมขอต่อยก่อนผมไม่ไหวแล้วผมอยากแล้วมันมันเยอะมากๆแน่นอนทุกคนต้องการขึ้นเวทีหมดตอนนี้พี่เดีย
เยอะเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมด้วย
ในในสายศึกเกียรติเพชรนะครับนักมวยฉีดวัคซีนไปกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ยผมว่าเยอะเลย
ประมาณได้ไหมครับ
เยอะมากเยอะมากครับ
ครับ
เยอะมากๆเลยยกเว้นเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปด
พี่เดียมองว่าอายุต่ำกว่าสิบแปดนี่เป็นปัญหาหลักเลยไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วนักมวย
ใช่ใช่ใช่
นักมวยที่จะกลับมาชกในเร็วๆนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มนักมวยดาวรุ่งด้วยครับพี่เดีย
ใช่มันอย่างอย่างน้อยก็สมมติมวยมีห้าคู่นะครับ
ครับ
ตามหลักการแล้วมวยต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยสองคู่เลยต้องมีแล้วซึ่งถ้าไม่มีตัวนี้ไปผมถามว่าแล้วมวยเด็กๆเนี่ยมันจะไม่ได้ต่อยเลยเนี่ยมันมันมันน่าน่าเป็นห่วงตัวนี้สมมตินักมวยเนี่ยพอเขาไม่มีโอกาสจะได้ชกถามว่าเขาอยากจะซ้อมไหม แรกๆก็ซ้อมพอหลังๆไม่ซ้อมแล้ว
แน่นอนครับพี่ ซ้อมแบบ ซ้อมไม่มีเป้าหมายก็ไม่อยากซ้อมอ่ะพี่เดีย
ใช่ใช่ใช่
ครับซึ่งเกียรติเพชรเองก็มีการเตรียมการแล้วใช่ไหมครับในในส่วนของนักมวยต่ำกว่าสิบแปด
ใช่ครับ คือตอนนี้ผมก็ให้ทีมงานเอ่อคณะทำงานเนี่ย list รายชื่อมาเลยว่านักมวยต่ำกว่าสิบแปดค่ายไหนชื่ออะไรแล้วเราก็อาจจะมีการนำเสนอต่อทาง
ครับ
ทางบุรีรัมย์แล้วเสนอไปทางกกทว่าเราจะมีการช่วยเหลือนักมวยเหล่านี้ยังไงให้มีโอกาสได้ขึ้นชกครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเอาแหละเด็กต่ำกว่าสิบแปดไม่ได้รับวัคซีนแล้วขึ้นชกกระแสตอบกลับด้านลบจากสังคมทั่วไปที่ไม่ใช่สังคมมวยต้องมีคำถามเขาว่าอ้าวไม่ฉีดวัคซีนแล้วขึ้นไปชกกันได้ยังไง
เป็นผมผมก็บอกว่าเราต้องดูที่มาตรการก่อน
ครับ
อย่างเช่นทางบุรีรัมย์เนี่ยที่เขาจัดเนี่ย ก่อนคุณออกสมมติว่ามวยผมชกวันเสาร์นะครับ
ครับ
วันพฤหัสก่อนออกเดินทางเนี่ยผมต้องมีเอกสารและก็แสดงถึงถึงว่านักมวยในรายการของผมเนี่ย
ครับ
ผ่านการตรวจแอนติเจนแล้ว
อืม
พอเดินทางมาถึงบุรีรัมย์ปั๊บสมมติ ต้องไปตรวจ โควิดก่อนที่โรงโรงพยาบาลอ่ะเราคิดดูครับหนึ่งตรวจหนึ่งครั้งแล้วก่อนออกสองครั้งที่บุรีรัมย์
ครับ ครับ ครับ
นะครับพอก่อนชกคุณตรวจอีกสามครั้ง
อืม ครับ
ผมถือว่าแบบเป็นอะไรที่แบบมาตรการเข้มงวดมากๆเลย
จากกระบวนการตรงนี้ก็ทำให้มั่นใจได้ว่าบนเวทีนี้ปลอดภัยแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอนครับแล้วบวกกับเราก็ปฏิบัติตามของสบคอย่างเคร่งครัดด้วยว่าคนในเวทีกี่คน
ครับ
ยี่สิบห้าคนห้ามเกินนะเป็นระบบโล่งแจ้งไปเลยคือทุกอย่างมัน มันดูเข้มงวดมากแล้วผมผมเห็นแล้วชอบโมเดลนี้เลย
ทีนี้ในส่วนของนักมวยครับพี่เดียนักมวยที่อยู่ในการดูแลของพี่เดียนี่ไม่น้อยเลยนะครับในในในสายศึกเกียรติเพชร
ครับ ครับ
ในเรื่องของวัคซีนแน่นอนครับมีบางคนเชื่อมั่นบางคนไม่เชื่อมั่นในคุณภาพอย่างเงี้ยพี่เดียมีวิธีการจัดการยังไงครับให้นักมวยในสังกัดมั่นใจ
ครับ ครับ โอ้โหไม่เชื่อมันคือ จากเอ่อสถิติหลายๆอย่างเนี่ยคนที่ฉีดแล้วก็จะมีโอกาสติดน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดถูกไหม
ครับ
นะครับเนี่ยมันตรงนี้มันดีกว่าคนที่ฉีดแล้ว
อันนี้คือเบื้องต้นเลย
มีโอกาสเสียชีวิตน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดเนี่ยมันดีมันมันเป็นอย่างเงี้ยอยากให้ฉีดซะทุกคนน่ะ
ครับ ครับ